สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ ก่อนอื่นได้เลยค่ะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดทุกชนิดด้วยนะคะ วันนี้ค่ะหลังจากที่ปุ้ยได้ลงในส่วนของตัว XLT นะคะ ก่อนที่จะเปิดเป็นตัวของตัว Next Gen กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีไอเดียตัวรถเต็มๆนะคะ ในส่วนของไอเดียการตกแต่งค่ะ วันนี้อาจจะเป็นฉบับแบบที่ไม่สมบูรณ์นิดนึงนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ขาดหายไปนะคะ แล้วก็บางอย่างที่ติดตั้งมาให้นะคะ ทางนี้ทั้งนั้นก็เป็นตัวเลือกนะคะ ในการตกแต่งให้กับคุณลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ที่สนใจในส่วนของรุ่น XLT นะคะ ในตัวของ Next Gen Ranger XLT ทุกรุ่นเนี่ย ตอนนี้รถมีส่งมอบครบทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Open Cab นะคะ ตัวเกียร์ธรรมดา แล้วก็ Open Cab เกียร์ออโต้นะคะ ตัว เกียร์ออโต้แล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดา สี่ ประตูนะคะ แล้วก็ตัว สี่คูณสี่ ด้วยค่ะ มีครบทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถวันนี้ที่ปุ้ยจะนำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรุ่น Next Gen Ranger ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ในส่วนของการเพิ่มในส่วนของแพ็กเกจ A นะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีก สามหมื่น บาท มีอะไรกันบ้างปุ้ยใส่รายละเอียดเอาไว้ให้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเพิ่มในส่วนของแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในรุ่นนี้ค่ะ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เพิ่มเติมจากเดิมนะคะ สามหมื่นสองพัน บาท จากรุ่นเดิมเนี่ยมีอะไรที่ได้เพิ่มมาแล้วก็มีอะไรที่หายไปกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเห็นในส่วนของการตีสันเหลี่ยมในตัวของตัวรถ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของความกว้างของฐานล้อตัวรถเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นด้วย จากขนาดเดิมของตัวรถเดิมนะคะ ความสูงยังเท่าเดิมอยู่ค่ะ แต่เนื่องจากมีการขยายฐานล้อทำให้ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยมีพื้นที่ในการนั่งมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้กับภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างขวางมากขึ้นค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในรุ่นนี้นะคะ เราจะเห็นในส่วนของความเป็นสไตล์อเมริกันมากขึ้น โดยการเพิ่มสันเหลี่ยมของตัวรถเนี่ยเข้ามานะคะ จากเดิมที่เราจะเป็นรูปทรงแบบมนๆนะคะ ในสไตล์ของเอเชีย ตัวนี้เนี่ยจะเน้นเป็นในส่วนของ ดี เอ็น เอ ที่เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มากขึ้นค่ะ ด้านหน้านะคะเราทำการ custom ในส่วนของชุดไฟหน้านะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นการ custom ในชุดไฟหน้าที่เป็น สอง แบบนะคะ ในตัวนี้ค่ะ เราจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของตัวนี้มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันที่เป็นในตัวของ Daytime ด้วย แต่ว่าตัวนี้นะคะเราทำการ custom ในส่วนของตัว Daytime เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อทำการเลี้ยวตาม step ไฟเลี้ยวค่ะ ในส่วนของตัว Daytime เนี่ยเราจะมีการ custom สองแบบเนาะแบบที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบเป็นเม็ดกับตัวที่เป็นคริสตัลนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูในส่วนของการ ตกแต่งของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ว่าได้ในส่วนของแบบไหนกันไปนะคะ เดี๋ยวในส่วนของ step ไฟเลี้ยวเนี่ยปุ้ยทำคลิปแยกเอาไว้ให้ดูแล้วนะคะ ว่าการ custom ในส่วนของการเลี้ยวของ step เนี่ยจะทำงานกันยังไงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะได้ไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็น แอล อี ดี ด้านหน้ามาให้นะคะ และในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เราก็มีการ custom อีกนะคะ จากเดิมที่จะเห็นเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ Ford เนี่ยชัดเจน ตัวนี้นะคะเราก็ใส่เป็น FORD ค่ะ เป็นกระจังหน้าที่แสดงความเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มากขึ้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟสีสามจุดนะคะ ซึ่งตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะ สีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีขาวได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าแน่นอนค่ะ สามารถตัดขอบให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นขอบสีอะไร ซึ่งตัวนี้เราออกแบบให้ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยค่ะอ่ะมาดูกันที่ด้านหน้าจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านข้างนิดนึงค่ะ ในส่วนของนอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปทรงแล้วนะคะ ในตัวของการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเอ่อเรื่องช่วงล่างเนี่ยก็มีการเปลี่ยนเช่นกันนะคะ ในตัวนี้เนี่ยนะคะเราก็จะใส่มาในส่วนของตัวที่เป็นล้อนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อ จี ที นะคะ เป็น โฟร์ บาย โฟร์ ค่ะ เอ ที เจ็ดสิบ นะคะ ตัวนี้เรามาด้วยขนาดยางนะคะที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อสไตล์อเมริกันออฟโรด แต่ว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นออฟเซ็ตตัวนี้ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ออฟเซ็ตลบสิบแปด แต่ถามว่าติดไหม เวลาเลี้ยวเนี่ยค่ะ วงเลี้ยวจะติดด้านหน้านิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำในส่วนของตัว Next Gen เนื่องจากเขามีการขยับในส่วนของตัวด้านหน้าเข้ามาเยอะนะคะ มันเลยทำการให้มันมันมีการติดในส่วนของซุ้มด้านหน้าด้วยนะคะ และที่สำคัญเรามีการ กันโคลนมาให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะดีนะคะที่แนะนำเลยนะคะ ถ้าอยากใส่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเนี่ยออฟเซ็ตที่ปุ้ยแนะนำคือลบสิบสองนิ้วนะคะ หรือถ้าอยากใส่แบบที่ไม่ติดแล้วก็ไม่ต้องอ่าไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องใส่ชุดยกนะคะ ปุ้ยแนะนำที่อ่าออฟเซ็ตล้อที่เป็นขนาด สิบแปด นิ้ว แล้วก็เป็น offset บวกหรือ offset ศูนย์เท่านั้นนะคะ ที่จะใช้งานได้ดีแล้วก็ไม่ติดด้วย เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มีการเลี้ยวติดนะคะ ตัวนี้จะต้องใส่ในส่วนของชุดยกที่มากกว่า สาม นิ้วขึ้นไปนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องยกด้านหน้าเนี่ยถึง สี่ นิ้วกันด้วยกันทีเดียวนะคะ เพื่อให้พ้นวงเลี้ยวแล้วก็ไม่ติดด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เลือกล้อแม็กนะคะ ก็กรุณาเลือกให้ตรงนะคะ ตามการใช้งานด้วย แล้วก็ดูด้วยนะคะว่าวิธีการใช้งานของเราเนี่ยจะใช้งานได้เป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าในส่วนของการยก ถ้ายกเป็นแบบก้อนนะคะ ก็จะทำให้ rack พวงมาลัยเนี่ยมีความเบานะคะ ถ้ากรณี rack พวงมาลัยพังเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากการยกหรือตัวนี้ได้นะคะ warranty ในส่วนของการเคลมเนี่ยก็จะขาดไปด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ยังเพิ่มในส่วนของชุดแต่งนะ ที่เป็นในตัวของเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะมีกิมมิคเล็กๆนะคะ ที่เป็นในส่วนของอ่ากาบด้านข้างนะคะ ที่เป็นในสไตล์ของ Ranger นะคะ ที่เป็นตัวนี้อันนี้เพิ่มเข้ามาเพื่อเป็นความเก๋ไก๋ อันนี้คือการแต่งให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วก็บันไดด้านข้างค่ะที่มีความกว้างขวาง แล้วก็เหยียบขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของชุดกันสาดเนี่ยเป็นชุดกันสาดของ Ford แท้นะคะ สี่ชิ้นตัวนี้นะคะ เก็บเสียงลมได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีเสียงลมเข้าในช่องของส่วนของกันสาดด้วยนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าในส่วนของกันสาดเนี่ยถ้าเป็นกันสาด ไม่แท้นะคะ ก็จะมีเสียงลมที่เข้าในช่องของช่องรูอากาศของตัวนี้เขาได้ค่ะ มาในส่วนที่ของด้านท้ายกันบ้างอย่างที่ปุ้ยบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัว Next Gen Ranger XLT ตัวใหม่เนี่ยมีการย้ายในส่วนของจุดยึดต่างๆนะคะ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็มีการย้ายในตัวของโช้คเนี่ยมาไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็แหนบเนี่ยเอาไปไว้ด้านในค่ะทำให้ภายในช่วงล่างของเขาเนี่ยมีความนุ่มนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นกระบะอเนกประสงค์ขนาดกลางนะคะ ที่เงียบแล้วก็นุ่มมากๆเลยด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ที่ทำงานด้วยแรงเทอร์โบเดี่ยวนะคะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ แต่ว่ากำลังเหลือเฟือเลยค่ะ มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะคะ ตัวนี้รับรองเลยค่ะว่าจูนทั้งเกียร์แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเครื่องยนต์ใหม่นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยเงียบแล้วก็นุ่มแล้วก็สามารถใช้งานได้ครบถ้วนเลยค่ะ ด้านหลังของเรานะคะตอนอันนี้ค่ะปุ้ยจำลองแบบในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วค่ะ ตัวนี้ขนาดของตัวคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นอ่าเป็นแบบใหม่นะคะ ที่รู้สึกว่าจะมีความเหลี่ยมเป็นความเป็นเหลี่ยมนะคะ ตีเข้าเหลี่ยมในตัวของล้อรถเนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมกับจะมีตัวสีนะคะ ที่เป็นสีแดงตัวนี้จะเป็นสีแดงที่เป็นแบบสะท้อนแสงมาเพิ่มให้ด้วยค่ะด้านหลังนะคะ ในส่วนของชุด liner ด้านหลังค่ะ ก็จะมีครอบกระบะฝาท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการใช้งานที่สำหรับเป็นตัวยึดงานนะคะ เป็นช่อง C-cam ช่องต่องานนะคะสำหรับในส่วนของการใช้งานในตัวของการติดตั้ง roll bar ตัวนี้เราไม่ต้องเจาะกระบะแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ไฟเบรกตัวที่สามนะคะ ถูกย้ายมาไว้ที่ด้านหลังค่ะ ใช้งานง่ายขึ้น และในส่วนของโลโก้ฟอร์ดด้านท้ายนะคะ ก็มีในตัวของกล้องมองหลังนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย จากตัวเดิมที่ไม่มีนะคะ ตัวนี้มีเพิ่มเติมให้แล้ว และก็ยังเพิ่มในส่วนของชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่เป็นในตัวของครอบท้ายค่ะ ที่เป็นคำว่า Ford F O R D ลงไป รวมถึงในตัวที่ ช่องสแตมป์นะคะ ด้านฝาท้ายค่ะ เราก็ใส่เป็นอักษรอะคริลิกที่เป็นคำว่า Ranger เพิ่มเติมเข้าไปให้ด้วยค่ะ ด้านท้ายนะคะก็ยังทำเป็นกันชนแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของชุดไฟนะคะ ก็ไฟท้ายจะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี แบบใหม่ค่ะ ให้สัญลักษณ์ที่เป็น Ranger แบบเด่นชัดเลยนะคะ ใครเห็นก็จะรู้เลยค่ะว่าเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนของ Next Gen Ranger ค่ะ และในตัวนี้ค่ะก็ยังมีในส่วนของตัวที่เหยียบด้านฝาท้ายด้วยนะคะสำหรับขึ้นกระบะด้านท้ายด้วยค่ะ หมดปัญหาในเรื่องของการขึ้นกระบะท้ายด้วยการเหยียบล้อนะคะ ตัวนี้เรามีที่เหยียบมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ เรียกว่ามั่นใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในของตัวรถกันบ้างค่ะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากภายในเลยนะคะ จากเดิมค่ะที่เป็นตัวเบาะหนังนะคะ ในตัวเดิมนะคะ ราคา เก้าแสนสองหมื่น นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนนะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าส่วนที่เพิ่มขึ้นค่ะจากเดิมนะ ก็จะมีในตัวของที่เป็น Push Start นั่นเองนะคะ ตัวนี้มี Push Start เพิ่มมาให้ พวงมาลัยที่เป็นแบบใหม่นะคะ มีปุ่มฟังก์ชันในการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่เป็นหน้าจอสีขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ความละเอียดถึง สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลด้วยกันนะคะ บอกระยะการทำงานแล้วก็เป็นไมล์แบบดิจิตอลทั้งหมดแล้วด้วยนะคะ ไม่มีการเป็นเข็มแล้วนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ก็จะบอกในส่วนของโหมดการทำงานต่างๆ รวมถึงตัวนี้จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Ford Pass นะคะ แล้วก็มีโมเด็มในตัวเครื่องยนต์ด้วยค่ะ นอกจากนั้นเองไล่ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ค่ะ ซึ่งตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆสำหรับลูกค้าที่สำหรับจะติดตั้งกล้องหน้ารถนะคะ และก็ในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารก็จะมีการปรับเปลี่ยนในการ มีการในส่วนของตัวแผงไฟหน้านะคะที่เราเห็นนะคะ แล้วก็จะมีในตัวของตัวที่เปิดประตูนะคะ รวมถึงที่เปิดกระจกด้านข้างด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะก็ยังมีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ที่เป็นแอร์ด้านหลังของผู้โดยสารนะคะ รวมถึงช่องต่อไฟแบบ สิบสอง โวลต์ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เรียกว่าก็มีส่วนที่ตัดออกไป แล้วก็มีส่วนที่เพิ่มเข้ามาที่คุ้มค่ามากทีเดียวนะคะ ในราคาที่ สามหมื่นสองพัน บาทแค่นั้นเองอ่ะเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยก็ยังมีมาให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็มีมากมายเลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถยนต์ Ford XLT นะคะ Next Gen Ranger ทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถโทรหาปุ้ยได้ตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะคะ ลาไปด้วยรถหล่อๆคันนี้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปกันไหนกันด้วยนะคะ ว่าจะมีอะไรมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ